หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยทีมเดิมไอ้เหี้ย ยัดแม่ไม่เจอใครเลยตัด
เอโบสามเหรอ
เฮ้ยมึงไปไหมตรงกลางกูเล่น carry
ไม่ไปไม่ไปพี่ซัดไอ้สไนเลยสไนมัน
โอ้ยโยโย่มึง carry ดี
แล้วพี่อยากเอาตัวจริงครับเตกิโร่พี่อยากซื้อรองเท้าชิ้นแรกนะแค่นั้นพอตัวนี้ผมจำได้พี่ชอบซื้อรองเท้าชิ้นแรก เฮ้ยมันไม่ให้พี่เล่น แม่งพี่ชนมันดีกว่าด้วยหมุนล็อกพี่อยากเชื่อผมยัดแม่มึงเยี่ยนี่ต้องให้พี่เอาจริงวะ
ไอเต้ยไอตัวซัมเมอร์มันตัวซัมเมอร์มันน่าจะเป็นแหน่งนะ carry มันอะมัน last pick ตลอดเลยแต่ก็มึง last pick เดี๋ยวก็มึง last pick เฮ้ยมันเอาหมุนล็อกมาแล้ว
ว่า
เฮ้ยเหี้ยมึงดูจอว่าไอ้สัตว์
เจ็ดแม่
อยู่ในนี้ดูจอดูจอ
เปลี่ยนเข้มตัวไหนอีกเข้มตัวไหนอีกพี่วีนอมได้พี่วีนอมได้เอ้ยดิรับก็ได้ดิรับมาดิรับมาดิรับมาผมว่าพี่เอาดิรับนี่ผมพอใจ
ทำไมเราถึงเห็นตัวมันวะไอ้สลักมันสู้ไลออนได้ป่าวะ
สู้ได้ดิยังสู้ไม่ได้ตรงไหนมันระเบิดทิ้งได้หมดเลย
แล้วมันโดนเฮกอะ
โดนเฮกมึงก็กดท่าหนึ่งดิมันระเบิดเฮกออกได้
ฮะ
กดไว้อะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงถ้ามันออกมาจากความมืด
มึงไม่ต้องเล่นดีกว่าถ้ามึงเล่นแล้วมึงหามึงเอาตัวอื่นดีกว่ามึงจะพีเอทีเหรอโยโย่วอยไปวอยไปโยโย่ว่าวอยวอยมึงโหด วอยไป เออ
เนี่ยวอยผม
ในโคดีเคมันเห็น LC มันน่าจะกดอะไร
เฮ้ยผม
ไอดี
เล่นวอยไม่เป็น
โออฟเลน
ไอ้เหี้ยหมามาอีกแล้วอ่ะ ไอ้หมาตัวนี้มาอีกแล้วอ่ะเต้ย เหี้ยหมามาว่ะไอ้หลอด
เฮ้ย
มันหลังแล้วอ่ะ
อย่าสู้อย่าสู้
มันกดคูณ
พี่เอาหวานผมปักให้ผมตรงกลางเลยพี่ปักให้ผมตรงกลางเดี๋ยวผมขึ้น ปักวันเนี้ยมันชอบสโมกแทงขึ้นไปอย่างนี้พี่ปักนี้ปักวันนี้
แล้วอัพอะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นเราสู้มันได้เรื่องหนึ่งแต่เราต้องจับมันแยก นิดนึงต้องมึงต้องได้เปิดมันก่อนหน่อยนึงอะถ้ามันคิว เดี๋ยวมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไลออนอยู่เนิน
มาดิมึงเย็ดแม่แล้วให้กูนำก่อนได้มาดิเย็ดแม่กูบอกเดินลงล่างไปไหนกันนี่มากูนำไปตายเองครับ
นำเลยดิ
กูขึ้นเอง
เลย
ได้ไงเย็ดแม่กลับเลย
นำเลยเพื่อน
แบบคน
พี่โยนทำไม
พี่ดีนำเลย
เย็ดแม่ใจหมาเกิน
เต้ยไม่เดินนะเต้ยเป็นตัว
เราเก็บให้มันด้วยดิโอ้โหเย็ดแม่
ทำไงมันมาสองสามตัวแล้ว
เก็บอันนี้ได้ย่อยอย่างนี้ได้สัตว์อย่างน้อยได้ละคัน พี่เก็บตรงนี้ได้ แต่โลมันไม่ได้อยู่เก็บได้มั้ง เก็บ
ไปแล้วมันเก็บ
แล้ว
ยังปั่นอ่ะ
พี่ดีโดนสังเวย
เนี่ยพี่ดีโทรเกมแล้วบอกว่าแบกทีโยโย่ เอ้า
พี่ลากคลิปนะ
อืม
โอ้ยเหี้ยเนี่ยแม่
ไลออนมา ไลออน
เอามาเดียวมาเดียวมาเดียวพี่
ผมเข้าคิดไม่ได้เลย
ถอยนะพี่พอแล้วพอแล้วผมย้ายไม่โดน พี่ถอยไปเลยพี่ถอยไปเลย
เรือสตันมันจะสตัน
ไอเตอร์สบายแล้ว
พี่ไปแตกคลิปไปดีกว่าไหมทำอะไรไม่ได้เลยวะ
เอเลนไม่ไหวอ่ะ
ข้างบนมันโลไหมกูขึ้นไปได้นะ
ไม่โล
เต็มเลย
หลอนเหี้ยเนี่ยเหี้ยนี่ยัดแม่โง่ แล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปทนขอ6 นาทีก่อนขอ6 นาทีก่อนเดี๋ยวผมขึ้นไป
Your top tower is under attack.
กูมา
ทีนึงเต้ยสวย
โยโย่อยู่เลือดอยู่เลือดอยู่เลือดกินต้นไม้
ไม่มีมา
เอาสกายสกายเอาสกายเอาสกาย พอแล้ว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 
ย้อน
อ๋อ
เอาได้ลองดูลองดูโยกูใส่มานานให้
มันน่าจะมีวอร์ดนะพี่ว่า
ตายตายพี่มันไม่ได้วับนี่พี่อ้อมไปเก็บฟิดดอมมันพี่ไปเก็บฟิดดอมมัน
บนหาย
ของป่ามันเกิดกี่นาทีนะ
เอาไปได้ปะ
เจ็บปะ
พี่มาฆ่ากลางได้ป่ะพี่เนี่ยได้แน่นอนอ่ะการันตีอ่ะ ขออีกคนนึงได้ไหม
พี่เคาะมันแรง
เอาดิเอาดิ เฮ้ยสกายมา
แน่
ทีมันออกก่อนนะ
ตาย ไปเสื้อผมมาพอดีเลย พี่เราเก็บรูมันแปลงร่างมันก่อนแล้วพี่เดี๋ยวพี่ต้องข้ามค่าดีเจผมยังไม่ผมมีเวสเซล เอาออกมาด้วยนะรอบนี้เอาออกมาด้วยโยโย่มึงแอบเลยมึงไม่ต้องทำอะไรเยอะมึงแอบเลยมันปากหวาดตรงนี้นะมึงเอาเซนที่มาเกียร์เองโยโย่
ลงข้างบนลงข้างบนลงข้างบน
ไม่เป็นไรพี่รอข้ามมันรอข้ามมันออกมาด้วยออกมาด้วยพี่ออกมาด้วยต้องเด็กมังกร
มานาพี่มี skill เดียวอะ
skill เดียวก็พอเดี๋ยวผมใส่ให้ เอามานะ เอาเลยพี่มันไม่หวัด
นี่มันฟาร์มป่าทรมานยังวะ
เออมึงอัพ3ดิ พี่เคลียร์หวัดวันนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีหวัด มีตรงในป่ามี stack ตรงไหนไหม stack หน่อยพี่ stack หน่อยเดี๋ยวผมเคลียร์ได้
เอา rune ไหม เอาเงินไหม
เก็บเลยพี่เก็บเลยผมไม่มีขวดเดี๋ยวพี่มาซ้ำกลางรัวพี่มาซ้ำกลางรัวเอาให้ดีเกมทำเหี้ยไม่ได้ไอ้พวก ตัวอื่นตั้งหลายสวะพี่ไม่มีประโยชน์ตัวอื่นนะถ้าดีเกมมันกระจอกอ่ะ ข้ามมัน รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บต้องรีบต้องรีบรอติด
ไอ้นี่มาไอ้นี่มาสกายมา
มันต้องซ้อนแล้ว พี่นวดท่าหนึ่งก่อนได้พี่ เกียร์หวาดละ ไอ้อันนี้ทางขวาทางขวาทางขวาพี่มา ไอ้ โยโย่มีอติไหมวับลงดีเคได้ไหม
ไม่มีเวลห้าอยู่เลยโดนกด
กูมาเต้ย อะไรเนี่ย
Your middle tower is under attack.
มาดิโอ้โห โอ้ my god กูเหนื่อยมาก ทีนี้ก็ได้แม่มึงอะ
เนโคไปนะ
เอามันนะพี่โอ้โหพี่ เล็บกลางเล็บกลางรับกลางคนนึงรับกลางคนนึง เอาล่างให้แตกเอาล่างให้แตกไอ้เรื่องมึงแอบเลยมึงแอบเลยมึงแอบเลย แอบไปแอบไป
งานผมโคตรจน
ฟาร์มป่าไปฟาร์มป่าไปเดี๋ยวมันก็มีตังค์เอง
Radiant structures are fortified.
เนี่ยฟาร์มป่าโคตรยากเลยแม่
The enemy's
เข้ามาท่อดิเข้ามาท่อดิ
has fallen.
โอ้โหเอามันระเบิดหมดแล้วมาท่อผมไอ้เต้ยรับกลางโชว์เล่นหน่อยโชว์เล่นหน่อยมึงหาของเนี่ยเดี๋ยวกูเดินให้ อย่าเข้าไปดีเค
กิมนะ
เฮ้ยโอ้โห
พี่อา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้คือได้
ติดไฟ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 
พี่ยังเก็บกินไว้ตัวอื่นอะไรออนอะไรออนมึงตีไปโยกมึงตีไป พี่กินไปแค่นั้นได้ไหม
ไม่ถึงไม่มีกูดาว เมื่อกี้บอกแล้วก็จะกิมก่อน
ไม่มันเข้าไปแล้วพี่ต้องกินอีกตัวหนึ่ง
โยโย่มึงหลายรอบแล้วนะเขาจะกิมอะรอบทำไม
โยโย่
โย ดีดีเฮ้ย
ดี
บนเนี้ยพี่มีหวาดชัวร์บนนี้มีหวาดชัวร์พี่ผมมีออคิดเดี๋ยวเราสมมติได้ทีนึง
สกาย
ผมไม่มีอันเปียเอาได้เอาได้ตามเอาได้เอาได้
โยไม่ดูเลยเขาจะที
โยไม่ดูเลย
โย ถอยเลยถอยเลยถอยเลยมึงถอยไปเลย ถอยมาพี่ถอยมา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 
โยฟาร์มกลางโยโย่
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย10 วิส่วนนะ กินไปก่อนกินไปก่อนนี่สวย พี่กด
โยโย่
พี่กดสโมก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 
ยังไม่ได้แก้
ยังวอร์ดยังไม่รู้ จะมีวอร์ดนะ
ไม่เป็นไรพี่มา พี่กี่วิมีกิมมีแล้วใช่ไหม
มี
รอ มานี่มานี่เอาเนโคก็ได้เนโคอยู่ท้าย
Now where was I?
อย่าพึ่ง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 คิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อนเอาเนโคนะ อันติพี่อันติเลยพี่อันติเลย กิมดีเคออกพี่กิมดีเคออกกิมดีเคออก ห้าตะกายต่อลูกไปเอาไอ้เหี้ยดีเคได้ดีเคได้ หลบเตอหลบ
ตัวนึง
ตันพี่ออฟตัน โยกมาโยกมา แล้วมึงใส่สุดทำไมไอ้สัตว์มึงใส่สุดทำไมไอ้สัตว์ มึงใส่สุดทำไมไอ้เปรตพี่อันมานี่พี่อัน มานี่มานี่ กิมใจโลดิพี่
โย
กิม
กิมเหรอ
ไม่ทันละพี่ก่อนพี่แยกกับผม
ใครจะอยู่ก็อยู่หวันบอก เอ้ย
อะไรอ่ะ ล้อหลอก
เฮ้ยปั๊มมาติ
โดนใส่อีกแล้ว
โยโย่
โยโย่ทำไม
เอากระดาษฟ้าเลยปะ
ไม่พี่ทำของช่วยก่อนพี่คาถาฟ้ามันไม่จำเป็นอ่ะไม่จำเป็นต้องไปกดติด BKB มันอ่ะเราแค่ยื้อไฟให้นานแล้วก็เอาไว้รอดก็พอ พี่อันปั๊มประวัตินี่พี่นั่นไง
พี่เต้ย
ปั๊บได้อย่าลกอย่าลกโดน ไอ้มาเอามาในโครงกลางพี่มาในโครงกลางมาในโครงกลาง
โยโย่
มา
อันตีไหม
ครับ
พี่ต้องกดพี่ผมไม่ต้องบอกพี่ก็ต้องกด
ดูว่าดีก็จะได้
ไม่ถึงชิบหาย ย้อนพี่ย้อนได้
กินได้ป่ะ
แล้วไม่มีวิชั่นไม่มีวิชั่น
ไม่มันต้องกดอยู่แล้วพี่ damage ไม่พอ
แล้วลงเล่นเกม
สมองไหลแล้วโยโย่บอกสมองกูไหล
กลับก่อน ฉันกลัวแล้ว
พอพี่ไม่สั่งเพื่อนก็ทำอะไรไม่เป็นเลย555
มี smoke ไหมพี่
แค่แล้วมี
ให้โยโย่ฟาร์มไม่ต้องแต่กับพี่มาเลยให้โยโย่ฟาร์มกดเลยกดเลยโยโย่มึงฟาร์มต่อไปอย่าหยุด
ความจริงแล้วมีความสามารถแล้ว
แน่นอน
ฉีกแล้วโยโย่
มีหวังไหมเจอ ทีมผ้านะ
โยโย่บนเพีย
มีทางขวามีทางขวาเมื่อกี้ เห็นไหมพี่อ่ะกินกิน
มีตัว
ให้ยิงกันตั้งเยอะแต่ไม่ได้ damage
ซ้าย
ไม่เห็นได้ละ
ถึงไหม
ไม่ถึง ถึงละ
ได้
โยโย่ป้องกันโยโย่ป้องกัน
เอากลางเรียก
ไปไหน
เอาเดี๋ยวเพื่อนเอาเดี๋ยวเพื่อนเอา
ล่างฟรีนะล่างฟรีนะ
เฮ้ย
ไม่ได้นะพี่ถอยเลย
ไอโยใกล้ได้ความสายฟ้าใหญ่แล้ว
เนโคเก็บ
เนโคบินวอล์ก
เฮ้ยทำไมรูนนั้นหวานนี่ไม่เห็นรูนวอล์กอ่ะเอ้ยไม่เห็นรูนเหรอ ติดอะไร
ไม่เห็นต้องหวาดตรงนี้ต้องหวาดตรงนี้ถึงเห็น
ไม่ใช่มันติดต้นไม้หักทิ้งได้ไหมพี่
ได้มีที่หักอยู่
พี่หักต้นนี้หักต้นใกล้ๆ
คอมเมนเตอร์ปะ20
เดี๋ยวโยทำแมนต้า แม่ของมึง20 นาทีมีแค่นี้เฮีย
โดนชกอีกแล้ว
โทษ
ไปแล้ว ลายฟาร์ม23
ยังมันไม่โผล่เลยว่าไอ้สัตว์
โผล่อยู่แล้วมันโดนฆ่ามันโผล่มันก็แอบตามไปดิ
วิดดอม
ไอ้เหี้ยกูช่วยกูว่ามาพอตับเหี้ยก็ได้เร็ว
ดีลาก่อน
สวนได้สวนได้มันแท้นี่แล้วเอาใจโลพี่กินใจโลกินใจโลเปิดวิชั่นเปิดวิชั่นเปิดวิชั่นวางไปเลยพี่เอาใจโล สวย
สวย
โยโย่โยโย่มึงครอบสวนนะมึงครอบสวนเลย
โยต่อมา
ไม่ได้ไม่ได้
โยโย่ตายแล้วโยโย่ตายเอือ
ไม่คอไม่ได้
โดนอีกแล้ว
อ๋อ
พอตามออกพี่พอตามออกได้พอตามออกได้
เฮ้ยสวย
เต้ยมันจะมีเกี่ยวหัวอยู่นะเต้ยมันจะมีเกี่ยวหัวนะกดเป็นเมลแล้วมึงถอยมา
เกี่ยวไปแล้วเกี่ยวไปแล้วไม่เกี่ยวไปแล้วเกี่ยวปอบแล้ว เกี่ยวแล้ว
เต้ยเป็นเวฟ
เกี่ยวออกเกี่ยวออกไปแล้ว
พี่อันมันไม่ไหวดิพี่ตีไป
ให้พี่ทำอะไร
พี่รอย้อนดีเค
กิมดีเค
มาหน้าพี่
พี่อ่าน
ไม่ไหวแล้วพี่ถอยมาถอยมาไปเลย เรายังมีโคโนอยู่
อุ้ย
อะไรมีโคโนอยู่
ใช่มีโคโนอยู่ไม่เป็นไร
เย้ยเมื่อกี้นึกว่าโยโย่จะครอบมันเนี่ย
มันข้อไม่ได้มันโดนใบไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวปีปีกอะ
แล้วไม่กดแมนต้าน้อง
มันไม่มีแมตตายกด
คนจนเรามีสิทธิ์ไหมครับ
เกี่ยวกองนี้ดิเกี่ยวกองนี้ดิ กด
ทันปะ
ตามมา แต่เดินขึ้นมา
ดีเคอยู่บนนะโอ้ยดีเคไปแล้ว
ไม่ต้องตัดคลิป บัฟผมบัฟผม
ไม่ใช่มีวิชั่นเปล่าวะ
ไม่ได้
มีมึงขึ้นไปเถอะกูมีโอพีอ่ะ เนี่ยนะมันรู้ ไอ้ อันติพี่อันติพี่อันติ
ได้สอง
แล้วตายแล้วตายเอาต่อต่อต่อ
โยโย่ยังไงโยโย่
นั่นแหละ
เฮ้ยสวย กิมได้ไหมพี่
กิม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 นี่คือตัวนี้กิมกิมกิม
กิมก่อน
งาม
เนี่ย
โอ้ยตันกูไหมนี่
ได้อยู่
งามมากโยโย่งามมาก
ธรรมดา
ดีว่าพี่
อะไร
ธรรมดา
ธรรมดา
โยบอกธรรมดา
โยโย่ว้าไปต้องขวา
Bottom tower is under
เต้ยตี
โดนไล่อีกแล้ว
ตีไปเลยตีไปเลย มาโลชานบนเลยสดๆไปเลย อีกเว็บอยากกลัวตีไปเลยอยากกลัวแต่มึงเข้าพอต้องมาหากูเดี๋ยวเตรียมสู้โลชานกลางมาเข้าโลเลยเข้าโลเลยไหวเข้าโลเลยเอาไปเยโย่ตีแบ๊บไปเดียวตายห่าหมดละ
อุ้ย
โรจานหาย
โลชามันไปไหน ให้คนอื่นเก็บเลยนะ
โยโย่บอกไม่เอาที่อะไรแล้ว
มันมาแล้ว
อยากกลัวมันไม่นี่เลย
Roshan has fallen to the dark.
มึงดันคลิปด้านบนขึ้นมา ไอ้ใจลมอยู่ล่างเอาดิเอาดิ ได้ไหม
ไหววะ
ไหวเต้ยแบ็คกิ้งด้วยเต้ยแบ็คกิ้งให้ไวเต้ย เต็มที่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 
น่าเกิดแบ็คกิ้งเยอะเลยประมาณนั้น
พี่ย้อนในโคกลับมาพี่อ่านพี่ปล่อยมันออกทำไมพี่
ไม่เห็นมัน
พี่อันติมันนี่ในโคเนี่ยในโคเนี่ยติมันเต็มที่ทีนึงโยมาดิโย ทำไมเราไม่
โยอยู่ไกลมาก
ไม่ต้อง
โยไม่มีวาร์ป
ไม่ใช่เมื่อกี้เราต้องออกท่าในโคเลยพี่ปล่อยมันเดินแบบนั้นไม่ได้ แอบเลยไปแอบเลยไปแอบเลย
โยไม่เป็นไร
ไม่พี่ออกท่าไปเลยเว้ยถ้าเนโคอ่ะพี่ตัวคอพี่แชนติเลยถ้าเป็นตัวไหนที่เป็น offlane carry mid อ่ะพี่แชนติกันให้หมดเลยเว้ยมันตายแน่นอนอ่ะเพื่อมันจะได้มาช่วยไม่ได้ด้วยไอโยออกมาเดี๋ยวมันตาย อยู่ใกล้ๆกันหน่อยพี่เมื่อกี้มันไม่น่าห่างได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าตรงกลางซ่อมเลนทางขวาไม่ได้ไปไหนเลยไม่ต้องไปช่วยใครมันน่าจะทันกันหมดอ่ะ เพราะเราเนโคมาเบส skill มันควรจะตาย เดี๋ยวทำความสายฟ้าใหญ่และสกายดี้ด้วย ขวาได้ขวาได้เดี๋ยวสู้เดี๋ยวสู้ ไอเต้ยปล่อยเนโคไปเลยกูคิดว่า damage เราสุ่มเสี่ยงเกินที่จะปิดมันไม่มีประโยชน์เอาตัวอื่นเลย มี smoke ไหมมี smoke ไหมพี่
มีครับ
แน่ๆเดี๋ยวเนโคมันจะโชว์ก่อน
โอ้ยมัน
กิมเมอร์ได้พี่กิมเมอร์ได้ พี่กด smoke กด smoke ตอนนี้เลยกดเลยกดเลยกดเลย มัน warp ออกแล้ววิ่งไปหามันตามเห็นไหมมีทรายไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นมีทรายไหม
วิ่งตามไม่ตายเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไงเดินมา
โอ้โหมันอยู่นู่นอ่ะบน
เก็บกอเทพไปเก็บกอเทพไป เก็บกอเก็บกอเก็บกอ
เอียที่สั่งนำทุกคนเดินตาม
จะหมดแล้ว ทันไหมทันไหมทันไหม
มันมีลิงเก้น
เออกูมีสองทีเนี่ยไอ้สัตว์ มึงเข้ามาหาพ่อมึงโดนแล้วไอ้เหี้ย ดีเคแบ็คกิ้งแล้วดีเคแบ็คกิ้งแล้ว
ชอบดีเคครับ
ใช้ดีเคหน่อยใช้ดีเคหน่อย
ตัวโย ตัวหลังโย
โอ้โห
ถอยมาถอยมาถอยมาดีเคตามซ้ายพี่อ่านย้อนได้ไหมดีเคอ่านย้อนได้ไหมพี่
ดักเป้าดักเป้า
ฟอสตับตัวเองพี่ฟอสตับตัวเองไปกดย้อนมา
โยหลอดแล้ว
ไม่เป็นไรครับ work อยู่
โยตัวหลังอยู่โยมันเก็บซับให้หมดแล้ว
โดนตับผม
เฮียโยเอาจัดไอ้เฮียนี่
โยมันเก็บซับให้หมดแล้ว
ขึ้นไปขึ้นไป
ยังอยู่อีกเหรอวะ
ท่าสองโยท่าสอง
ให้หมดแล้ว
งามเลยนะ
เฮ้ยมันกูดาวเสร็จพอดีเลยเหรอ
เราเลือกได้สองครั้งนะ
กูนานเนี่ยวะ
กำลังบวกนานนะเมื่อกี้ เรารอ
เฮียข้อคุ้มไม่เป็นไรครับ
ครอบทำไมวะเมื่อกี้
เอาป้อมเอาป้อม
พอๆกับแห่ตัวเองเลยไอ้สัตว์
มึงรู้เรื่องไหม
ดีเคคนเดียวดีเคคนเดียวดีเคคนเดียวใจโลอยู่กลางมันกำลังขึ้นไปหาไม่มีออฟกับไม่มีกูนะไม่มีออฟกับไม่มีกูนะอย่าฝืนนะ
กูร้อยนะกูร้อยนะ
ไม่เอาถอยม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 า
เอ้ย
โดดออกโดดออกโดดออกมึงฟังกูมาตั้งหลักคนนี้มาตั้งหลักคนนี้มาตั้งหลักนี้สามวิกูพร้อมพอดี เปลี่ยนกิมเมอร์กิมเมอร์กิมเมอร์
ตีก่อนละ
เดี๋ยวโยแบ็คคิง
แบ็คคิงอะไรยังไม่ได้ซื้อเลย
โอ้มาครับ
โอ้ยแย่อะไรอยู่แค่นี้กี่เหี้ย
แย่แล้ว
ไม่มันไม่ได้มึงไม่มีสโมกไปแบบนั้นไม่ได้
ไปแล้วกูไปแล้ว
เฮียกำลังจะครอบเลย
มึงรอแบ็คคิงก่อนเถอะไอ้สัส มาดิมาดิเคลียร์เว็บนั้นแล้วมึงวางเอาโพสมาดิ ดีเคมันใช้แบ็คคิงไปแล้วไหมเมื่อกี้
ใช่แล้ว ต้องไปไหมเนี่ย
เร็ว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  มันไม่มีแบ็คคิงใช่ไหมบอกกูทีดิบอกกูให้ชื่นใจว่า
เมื่อกี้นี่มันใช้เป็นเมื่อกี้
ใช้ไปแล้วแต่ไม่รู้กูดาวเสร็จยังไม่ได้นับเวลา เอาเลย
นี่ฮะพ่อตายไอ้สัตว์
นี่มันใช้แล้ว
รอ
เอามันเอามันพี่เอามันเอามันเอามัน
เนโคเข้า
เอาเนโคได้ไหม พี่หยัน
โอ้โห
มึงเอาตัวไหนคนละตัวโยโย่มึงอยู่ไหน
โอ้โห
ปล่อยเนโคไปเอาข้างหลังไปเอาข้างหลังดีเคไม่แบ็คคิง
เฮีย
เพื่อดีเฮียจะโดนจะตายดิ
ผมตีใจโลไปจะตายแล้วโอ้หน่อย
ไอโยโย่มึงต้องเข้า support
โยโย่มันตายไปแล้ว
โยโย่ตายแล้วพี่ตายคนแรก
เฮียมันชอบอะไรก็ไม่รู้
ผมครอบใจโลไปแล้วมันตายแล้ว ตามมันที
ไม่ได้อย่างนี้กูแต่งด้วย ดีแล้วไอ้เหี้ยมึงบวกกันโง่มากไอ้สัส แม่กูจะรอดยังไงนี่
การหายใจ
เฮ้ยรอด
ไม่แล้วมึงอย่าไปยุ่งกับพวกคอมึงฆ่าซับทีสัตว์ เย็ดแม่แล้วกูบอกว่าแบ็คทีมันดีเลยมันยังมึงบอกว่าดีเลยไม่มาโอ้โหตากูจะบอดจากเย็ดแม่
อะไรใคร
บอกแล้วไม่ได้ใช้ไปแล้วพี่ถามว่าใช้ไปยัง
มึงเอาชื่อไปมาคนที่บอกว่าแบ็คคิงยังไม่มา
ไม่แล้วเมื่อกี้กูใช้ดีเคจนแบ็คคิงหมดอ่ะมึงไม่มาโถมเอาดีเควะ แม่ก็ครอบซับ
กูค่า support ให้ไงเพื่อนสกายอ่ะ
ผมก็หยุด carry มัน
เดี๋ยวนะแล้วมึง
อย่าไปยุ่งกับ carry มันมึงครอบเอาซับไปหมดก็พอ ปล่อยไปอะไรนี้ปล่อยเลยปล่อยเลยรอกูขอร้องรอกู
ผมยังไม่แตก
ไม่ต้องไปทำเล็บนะไม่ต้องเล็บนะรอกูอ่ะมึงรอกูแตกดันกลางออกไปดิ
Has fallen. Your bottom barracks
แม่ชาติมึงหาแบ็คคิงไม่ได้แต่ถูกกันทีมเล่นที่อย่างมึง
โดยไอ้สัตว์
มึงบวกมึงตายทุกรอบมึงเล่นไม่มีสมองเลยสัตว์เย็ดแม่มึงเป็น carry ด้วยสัตว์ตำแหน่งมึงคือสำคัญที่สุดในเกมแต่มึงตายทุกครั้งของการ fight
เลยครับน้อง
ต้องไปโรชานด้านบนมา warp เลย warp ลงโรชานเลยแล้วมาทำ vision มาทำ vision มาทำ vision ก่อน warp ลงเลย เร็วๆมาทำ vision ก่อน มี vision ไหม ปักทุกอย่างสู้ขอข้างหน้านี้ขอข้างหน้านี้
เนี่ย warp เป็นชั่วโมง
ไอเต้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เอา
มันจะมาเหรอ
ใครไม่รู้เฮ้ยใครวะ เหี้ย
อะไรของแม่งนี้
ขัดใจโลทางซ้ายคนนึงขัดใจโลทางซ้ายคนนึง ขัดใจรถทางซ้ายตัวนึง
มันมีรีเส้นมันมีรีเส้น
เนี่ย
กูดีเคไม่มาก่อน
มันโดน ตายอีกแล้ว
ดีเคที่กูดีเคที่กูดีเคที่กู
โยโย่ไม่ได้โคโน
อะไรโยโย่ของมึงเนี่ย
อ๋อ
โดนโอ้มันนี่มี BKB
โดนอีก
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ขนาดไอโอ๊ตเดิน
ฟังกูนะเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
ไม่ได้
มึง
แครี่โซดิ
ไอโยโย่มึงไม่ต้องมาบวกแล้วจนกว่ามึงจะได้ BKB แค่นั้นมึงไปหาฟาร์มไปก่อนจะได้ BKB เลย แม่ไปบวกมั่วข้างบนยังไม่พอจะไป
เกมหน้าขออนุญาตเปลี่ยน carry ได้ไหม
เกมนี้ครับเกมนี้จบแล้ว
ผมโดนกดดันผมเล่นไม่ออก
พี่ปอเอาตัวนี้กลับมากูขอร้องเอาตัวนี้
ยังเล่นอยู่มั้ง
ตัวดิกเล่นเซนเดตบอยอยู่ตอนนี้เล่นโชว์
อะไรครับคุณไอ้เหี้ยป้อมแตกทางเดียว
ใส่ตัวปลอมทิ้งย้อนตัวปลอมมันระเบิดตัวปลอมมันหายย้อนตัวปลอมทิ้ง รอมันขึ้นลึกไม่ได้มีอ่ะครอบไอโลครอบซับ
โยโย่
ไปหาแม็กกี้โยโย่มึงไม่ต้องมาเถื่อนเดี๋ยวกูเล่น
นั้นมึงข้ามมา
กดลิงเก้นแล้วอ่ะ
ไม่พี่ไม่ทางนั้นไม่ทำอะไรงั้นให้มันหาแม็กกี้มา
เอ้าโอเค
พี่หยานเตรียมย้อนไอ้เนโก ย้อนมา พี่
ไม่ถึง
ถึงแล้วพี่ ไม่ได้ไปมันตั้งเกินมันตั้งเกิน
ล็อก
พอตามไปเลยออกไป พี่ standby ทุกอย่างนะไหมเราต้องเอาคืนอ่ะพี่จำไว้ว่าเราต้องเอาคืนอ่ะไม่ให้มันฟรี
โยต้องเร่งแล้วครับป้อมจะแตกหมดทั้งทีมแล้วป้อมจะ
ได้ครับไม่ต้องห่วง
ผมช่วย
โอ้
ไม่ต้องห่วงครับ
มึงครอบค่าครับสองตัวปั๊บมึงไม่ต้องบวกต่อเลยโยมึง warp กลับไปเลย ถ้ามึงทำได้นะขอสองตัวนะแล้วมึงไม่ต้องบวกต่อแล้วมึงหายไปเลยมัน buyback มานะไอ้นิโคเมื่อกี้
มาแล้ว
ไม่พี่รอบนบ้านอย่างเดียวรอบนบ้านอย่างเดียว
ผมเห็นเต้ยยิ้มมุมปากครับผมเห็นเต้ยยิ้ม
พี่โกงไว้โกงใหญ่มันขึ้นพี่โกงขังไว้โกงขังไว้
แพ้ก็ไม่เป็นไรครับถึงเราก็ได้ยิ้ม
พี่ย้อนเดี๋ยวพี่ย้อนล่างแยกดีเคหนึ่งตัวย้อน
โยโย่
พี่ช่วยตันเอาแล้วได้แล้ว
โยโย่ บล็อกแตกแล้วโยโย่
จะได้แล้ว
รอโยโย่รอโยโย่
บล็อกมือแตกแล้วโยโย่
ผมอยากฆ่าไลออนอ่ะ เราเห็นไลออนแล้วเมื่อกี้
ดีเกมไม่มี
บา
ไหวทำทางเรียบไหว
โยเสียงแต่ดังสนั่นแล้ว
ไหว
เยี่ย
โยโย่บ้านแตกแล้วได้ BKB แล้ว
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
บ้านแตกแล้วโยโย่
มีแล้ว
ไปกินมาอย่างเดียว
ไหวโยโย่แบ็คกิ้งบาร์แล้ว สามเลน
แล้วมึงเปิดให้กูทีดิแบบมึงใส่เลย ไม่เอาในตัวมึงหาวิธีมานี่มันนี่เดี๋ยวกูสมโมให้มึงไป ไอ้เต้ยแป๊บนึงเต้ยแป๊บนึงกูสมโมให้ไปเอาซับด้านหลังสองตัวนะ
ได้แล้วโยโย่แต่สามทางแล้ว
ไป ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มึงเห็นซับด้านหลังสองตัวข้างหน้าเล่นดิข้างหน้าเล่นดิ
มีเคบีแล้ว
มึงครอบตี
โยโย่ เอาไอโยโย่
แล้วออกมาออกมาออกมากูออกมากูช่วยมึงนะ
พี่ผมติด
เออมึงรอกระโดดยิงนะโลกยิง ออกมาโยออกมา
ไหว
ไหวเฮียอะไรล่ะ
นี่ไงมีคนช่วย
มาดิโดดมาโดดมาออกมา ยาวใจโล30 วิ
แรงอันดี
นี่สล
ไอพี่โดนยิบ
เอาใจโลเอาใจโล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 ไปแบ็คแล้ว
ใจเย็นไอ้สัตว์ถอยก่อนไอ้โจ้โย่ถอยก่อนเอาเต็มเรื่องก่อน
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยอย่างฮะ
ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ครอบได้อยู่
ดูได้
เมื่อกี้ถือว่าครอบแล้วไงครอบไปตีแล้ว
ได้มา พี่ย้อนตัวปลอมซีเคตัวนึงพี่ย้อนตัวปลอมซีเคตัวนึงโอเคไม่มีไล่แยกนะ ไลออนข้างหลังก่อนแล้วข้างหลังก่อนแล้วข้างหลังก่อน
เฮ้ย
โอ้ย
เหี้ยอะไรนี่
มันตันมูมันตันมู กูไม่มี skill
เลยตายแล้ว
ไปมา
เนี่ยแพ้แล้ว
ไหว
มาดิ
เกิดมา
เฮ้ย โอ้ไปบีทีรอบสอง
เจเนโคตัวเดียวเจ็ดแม่ครับ
แพ้แล้ว
มามัน
นี่เดรี่ขยะเจ็ดแม่เฮียเล่นเหมือนไม่เล่น
แพ้แล้ว
ดีไปแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อนขอบคุณมากครับคนมาแทน
กูอยากรู้อ่ะ
ก็ หาคนมาแทนหาคนมาแทนเลยกินข้าวก่อน
ไอ้เรื่องเอมามเท่าไหร่วะ
เอาโยโย่โดนเบมแล้ว
เคยมีมา
โดนเบมแล้วไม่มีมา
อีกตามาเดี๋ยวให้ดูเลยไม่เล่นละไม่กวนตีละ
ไม่มึงเข้าบวกเต้ยต้นตีนหมามากมึงไม่เคยปกป้องตัวเองเลยเว้ยทุกรอบที่มึงเข้าคือมึงไม่เผื่อออกอ่ะมึงเผื่อกลับบ่อใจมึงคือแบบตีให้ตายแล้วกูกลับบ่อตั้งแต่มึงเก็บเฮดไปตรงนั้นกูก็ปวดหัวแล้วไอ้สัตว์มึงฆ่ามาได้แทนที่มึงดิฟออกมาก่อนมึงเตือนไปตายกับใจโลแล้วของมึงจะเอาจากไหนมึงไฟตายทุกรอบ
ใจเย็นครับพี่ชาย
ใจเย็นมันไอ้นี่มันอากาศมันร้อนผมมือมันช้าเหงื่อมันออกเมาส์มันลื่น
โยโย่
นั่งดู stream
แค่นี้โยโย่ก็ยับแล้วพี่ดีจะด่าอีกเหรอ
โยไหวไหมโย
คือ